ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าปิดตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับหักเกมเขมรครับทัพบกสั่งรุกคืบเตรียมพร้อมสูงสุดในการปฏิบัติตอบโต้ได้ทันทีหากว่าเขมรนั้นมีการล้ำซึ่งจะนำไปสู่การใช้กำลังตอบโต้ทางทหารพร้อมกับทำเอาฮุนเซนเนี่ยผวาตามๆกันอาการหนักกันเลยครับเพราะรัสเซียมาแล้วเยือนไทยเราอย่างเป็นทางการครับเพื่อร่วมมือเสริมสร้างด้านความมั่นคงอย่างต่อเนื่องโอ้โหงานนี้ฮุนเซนเนี่ยก็น่าจะผวาตามๆกันซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตเรื่องราวล่าสุดกันก่อนนะครับเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่สองหรือว่าตลอดแนวความยาวเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรกับฝั่งเขมรเองที่เรามีการเตรียมพร้อมสูงสุดแล้วนะครับในทุกพื้นที่เนี่ยให้สามารถปฏิบัติการได้ทันทีเลยหากว่าสถานการณ์นั้นพัฒนาไปสู่การใช้กำลังทหารโดยเรื่องราวนี้ครับเป็นการประชุมเร่งด่วนเลยกับฝ่ายความมั่นคงไทยเราเองซึ่งได้มีการพูดถึงบริเวณแนวชายแดนของไทยเราด้วยก็มีการกำชับออกมาครับให้กองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพภาคที่หนึ่งและก็กองทัพภาคที่สองนั้นเตรียมพร้อมกำลังในทุกพื้นที่เลยเพื่อที่จะสามารถปฏิบัติการได้ทันทีหากว่าสถานการณ์กับเขมรเนี่ยพัฒนาไปสู่การใช้กำลังทางทหารซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีการเน้นย้ำถึงความสำคัญการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทั้งในมิติของข้อมูลข่าวสารรวมถึงการต่างประเทศต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดความเข้าใจในบริบททั้งหมดนี่ก็เป็นอัปเดตเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนนะครับหลังจากที่เราโดนขโมยรั้วลวดหนามไปหลายมัดเลยนะน่าจะสิบมัดยี่สิบมัดได้เลยที่เขมรขนเอาไปใส่รถกระบะแล้วเอาไปไหนไม่รู้นะครับเอาไปขายชั่งกิโลหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันซึ่งก็เลยเกิดกระแสต่างๆนานานะครับที่บอกว่าเฮ้ยเขมรทำไมทำได้แล้วเราทำไมทำอะไรเขมรไม่ได้เลยก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้กองทัพบกนั้นสั่งกองกำลังชายแดนเตรียมพร้อมสูงสุดในทุกพื้นที่เลยนะครับให้สามารถปฏิบัติการกำลังทหารกับเขมรได้ถ้าเกิดว่ามีการยั่วยุมีการโจมตีไทยเราก่อนเนี่ยก็พร้อมสวนทันทีแต่รอบนี้ต้องเอาให้เด็ดขาดนะครับเพราะผมเองตั้งแต่รายงานข่าวมาเนี่ยน่าจะได้ประมาณสามครั้งได้ที่เราบอกว่าอนุมัติแล้วมีมติแล้วตอบโต้ได้แบบเนี้ยคือมันมีอยู่ตลอดเลยแล้วรอบนี้ก็เป็นอีกรอบนึงก็คงหวังว่าจะเป็นแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับกับทหารในแนวหน้าเนี่ยเขาก็เหมือนจะมีความอดทนที่น้อยลงไปทุกทีเพราะเขมรก่อกวนยั่วยุขโมยรั้วลวดหนามแบบนี้มันมันหยามด่านไทยเรายังไงไม่รู้เลยนะครับกับบริเวณแนวชายแดนแล้วก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่นี้ครับล่าสุดเนี่ยกองทัพบกของไทยเราหรือว่าโฆษกกองทัพบกนั้นก็ได้ออกมาตอบโต้แถลงการของเขมรกับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดที่เขมรยังไม่ยอมรับเลยครับว่าทุ่นระเบิดที่เราเหยียบนั้นเป็นทุ่นระเบิดใหม่แล้วก็ยังมีข้อโต้แย้งกับไทยเราต่างๆนานาซึ่งรอบนี้เราก็โต้แย้งคืนเหมือนกันแบบทันท่วงทีด้วยโดยประเด็นการกล่าวหาเรื่องทุ่นระเบิดนั้นเนี่ยข้อแรกที่เราตอบโต้ไปก็คือเขมรเนี่ยมีการระบุว่า ไทยเราครับเผยแพร่ข่าวสารอ้างว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่โดยขาดการตรวจสอบร่วมกันไม่มีการหารือผ่านกลไกทวิภาคีและก็ไม่ใช่ข้อมูลที่ผ่านกระบวนการพิสูจน์เชิงเทคนิคอย่างเช่นภาพถ่ายทางอากาศที่รับรองความถูกต้องและระบุพิกัดและเวลาอย่างเป็นทางการโดยเรื่องนี้เนี่ยเขมรก็ยังมีหน้าด้านมาแถดื้อๆนะครับแต่ว่าทางฝั่งไทยเราก็ตอบโต้กลับไปว่าหากฝ่ายกัมพูชาหรือหน่วยงานใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนอกเหนือจากรายงานที่ไทยเราส่งให้คณะทำงาน เอ โอ ที เนี่ยฝั่งไทยเราก็ยินดีเปิดเผยหลักฐานทั้งหมดอย่างโปร่งใสเพราะเป็นข้อมูลที่ได้จากการตรวจสอบในพื้นที่จริงเลยนะครับโดยเฉพาะกับหน่วยงานด้านทุ่นระเบิดและก็หน่วยพิสูจน์หลักฐานตามมาตรฐานสากลพร้อมทั้งมีการเข้าตรวจโดยตรงจากทั้ง ไอ โอ ที และก็ เอ โอ ที มาอย่างต่อเนื่อง และเราเนี่ยก็ยังซัดเขมรไปอีกรอบนึงแบบว่าจังๆเลยนะครับบอกว่าชนิดและก็สภาพทุ่นระเบิดนั้นรวมถึงพยานบุคคลในพื้นที่เป็นหลักฐานสำคัญเลยที่ออกมาชี้ชัดได้ว่าบริเวณดังกล่าวผ่านการกวาดล้างทุ่นระเบิดไปแล้วและก็ยืนยันได้ว่าเป็นทุ่นระเบิดที่ถูกวางใหม่ออกมานะครับทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเท็จจริงสำคัญบางประการเท่านั้นที่ไทยเราเนี่ยเคยชี้แจงไปแล้วหลายต่อหลายครั้งแล้วรอบนี้เนี่ยเรื่องมันยาวไปถึงองค์กรนานาชาติเลยนะครับไม่งั้นเขมรก็ไม่แย้งเรามาแบบนี้สิ่งที่เขมรแย้งได้เนี่ยก็คือไม่ใช่ทุ่นระเบิดใหม่เป็นทุ่นระเบิดที่วางมานานแล้วก็เลยแย้งมาแต่ว่าเรานี่มีหลักฐานชัดเจนที่แย้งกลับไปเหมือนกันส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับเราก็ชี้แจงไปกับเขมรกระจ่างชัดเลยที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยตั้งข้อสังเกตข้อกังวลว่าเฮ้ยไทยเราดัดแปลงภาพจากโทรศัพท์หรือเปล่าและเขมรก็อ้างว่าตัวฉันเองเนี่ยไม่ได้รับหลักฐานอย่างเป็นทางการจากฝ่ายไทยนะเรื่องนี้ไทยเราก็ตอบกลับไปเหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ยได้ส่งมอบหลักฐานทั้งหมดให้กับคณะทำงาน เอ โอ ที และก็เปิดให้สื่อมวลชนทั้งไทยและก็ต่างประเทศเนี่ยตรวจสอบอย่างเปิดเผยแล้วไม่มีเหตุผลใดต้องปกปิดหลักฐานเลยนะครับเพราะเป็นเรื่องจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ซึ่งเราก็แนะนำเขมรไปว่าถ้าเกิดอยากรู้จริงๆก็ให้เชิญฐานกัมพูชารายนี้เนี่ยที่ปรากฏในภาพถ่ายเนี่ยฝั่งไทยเรารู้จักดีเลยนะเพราะว่าเคยลาดตระเวนร่วมกันแล้วเรื่องนี้ครับเราก็มีการชี้แจงให้คณะ เอ โอ ที เนี่ยทราบร่วมกันเหมือนเดิมก็เรียกว่าเขมรโต้แย้งอะไรไม่ได้เลยนะพอเราออกไปแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่แย้งมาก็เหมือนเข้าทางไทยเราทุกอย่างบอกว่าเป็นภาพตัดต่อกับการวางทุ่นระเบิดหรือว่าศึกษาทุ่นระเบิดนั้นก็เชิญทหารตัวจริงมาเลยซึ่งผมเองก็เชื่อว่าเขมรยังไงก็ไม่กล้าอย่างแน่นอนตามต่อกันอีกเรื่องนึงเลยครับคุณผู้ชมครับปิดตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการปักหมุดชั่วคราวระหว่างไทยกับเขมรที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีซึ่งก็ยึดตามหลักเขตแดนประวัติศาสตร์มาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น นะครับก็เป็นคณะทำการร่วมโดยประกอบไปด้วยกำลังพลหนึ่งร้อยนายเลยทีเดียวครับจากหลายหน่วยงานหลักของฝั่งไทยเราเนี่ยนำโดยเฉพาะกิจนาวิกโยธินก็ได้ทำการเสร็จสิ้นภารกิจสำรวจปักหมุดเขตแดนชั่วคราวร่วมกันแล้วนะครับบริเวณหลักเขตแดน ห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีโดยสามารถปักหมุดทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบหกหมุดนะครับคิดเป็นระยะทางรวมแล้วเนี่ย แปดจุดสาม กิโลเมตรซึ่งสาระสำคัญที่สุดของการดำเนินการในครั้งนี้เลยนะครับก็คือปักหมุดเขตแดนชั่วคราวร่วมกันยึดตามหลักที่ตั้งหลักเขตแดนเดิมที่เคยปักกันไว้เมื่อ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่แล้ว ซึ่งก็มีการนำเทคโนโลยีชั้นสูงเลยใช้ในการรังวัดหรือว่าการวางหมุดนะครับจัดทำแผนผังด้วยดาวเทียมและก็โดรนแล้วสามารถกำหนดพิกัดหลักเขตแดนที่มีความแม่นยำสูงมากๆและก็สามารถลดโอกาสปัญหาความคลาดเคลื่อนในอนาคตที่เขมรอาจจะมียึกยักอีกก็เป็นได้แต่ว่ารอบนี้ยังไงก็ยึกยักไม่ได้นะครับเพราะเป็นการปักหมุดร่วมกันแล้วนอกจากการปักหมุดเสร็จสิ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็ยังเป็นการขจัดภัยคุกคามทุ่นระเบิดซึ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับก็จะเป็นการนัดพบกับฝ่ายกัมพูชาเพื่อจัดทำรายงานผลการสำรวจและวางแผนการบินภาพถ่ายทางอากาศเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ดีอีกเรื่องนึงนะครับหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเสร็จสับลงนามกันเรียบร้อยก็สามารถสร้างรั้วได้ทันทีระยะทาง แปดจุดสาม กิโลเมตรถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถนำร่องได้เลยกับการสร้างรั้วนะครับเพราะถ้าเกิดเราสร้างรั้วจุดนี้ได้เนี่ยจุดอื่นก็คงน่าจะตามๆกันนะแต่ในพื้นที่กองทัพภาคที่สองเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรื่องยากหน่อยนะครับเพราะส่วนใหญ่เป็นแนวสันปันน้ำจริงๆการสร้างรั้วแนวพื้นที่กองทัพภาคที่สองเนี่ยโอกาสเป็นไปได้เนี่ยผมว่ามันยากกว่าทั้งภาคที่หนึ่งแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับเพราะว่าโซนนั้นเนี่ยมันมีสันปันน้ำอยู่แล้วนะครับแล้วเขมรก็ขยับขึ้นมาเลยสันปันน้ำถือว่าเยอะเลย สองร้อยถึงสามร้อย เมตรการที่เขมรจะยอมลงไปง่ายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอยู่แล้วนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าฐานที่มั่นต่างๆเขมรก็ยึดปักหลักตรงนั้นมานานนับสิบปีแต่ถึงอย่างไรแล้วถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราสามารถปักปันเขตแดนร่วมกันได้และก็จะสร้างรั้วในอนาคตได้ก็ต้องรออัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับในวันที่ ยี่สิบหก หรือว่าวันนี้นี่เองเพราะจะเป็นการจัดทำแผนผังแผนที่ร่วมกันกับเขมรด้วยก็คงรออัปเดตกันนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับที่ทำเอาฮุนเซนอกสั่นขวัญผวาเพราะล่าสุดทูตรัสเซียครับเยือนกลาโหมฝั่งไทยเราโดยจะผลักดันความร่วมมือครับเสริมสร้างความมั่นคงเพิ่มมากยิ่งขึ้นงานนี้รัสเซียมาแล้วนะครับก็เป็นคณะทูตรัสเซียประจำประเทศไทยนะที่ได้เข้าพบกระทรวงกลาโหมของไทยเราเพื่อที่จะหารือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับความร่วมมือทวิภาคีระหว่างไทยกับรัสเซียซึ่งเรากับรัสเซียเนี่ยมีความสัมพันธ์ยาวนานทางการทูตหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีโดยก็ได้มีความร่วมมือกันหลายมิติเลยทั้งการเมืองความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมและก็วัฒนธรรมโดยเฉพาะด้านความมั่นคงทางทหารนะครับซึ่งมีการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมด้วยก็เรียกว่าเป็นความสนใจของฝั่งฮุนเซนเลยนะครับการที่ทูตรัสเซียเข้าพบกลาโหมไทยเราแบบนี้จะมีนัยยะอะไรสำคัญหรือเปล่าโดยเฉพาะสิ่งที่เราเตรียมความพร้อมสูงสุดเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกได้นะครับว่าเราอย่าให้เขมรมาแย้มโดยเด็ดขาดซึ่งก็หมายความว่าเราพร้อมแล้วกับการประจันหน้ากับเขมรรอบที่สองห้ามยึกยักโดยเด็ดขาดนะครับในตอนนี้สถานการณ์เนี่ยยังไม่สงบและก็เฝ้าระวังอย่างสูงเหมือนกันซึ่งก็ต้องรออัปเดตอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับเชื่อเหลือเกินว่า แนวหน้าไทยเราเนี่ยจะสามารถดับห้าวดับคลั่งเขมรได้ในที่สุดเพราะตอนนี้เขมรเหิมเกริมอย่างหนักนะครับก่อกวนยั่วยุไม่เลิกก็รอติดตามอัปเดตเฝ้าระวังกันได้อีกเรื่องราวนึงก่อนจบคลิปนะครับก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวปากใต้ไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่สตูลสงขลาหรือว่าอีกหลายจังหวัดทั้งปัตตานีเอ่ยขอส่งกำลังใจและให้วิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยผ่านไปโดยเร็วที่สุดนะครับถือว่าหนักมากเพราะน้ำตอนนี้เรียกว่าจะเต็มเขื่อนเกือบทุกเขื่อนเลยในประเทศไทยของเราผมเองก็ยังติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับกับสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณในพื้นที่ภาคใต้ก็ขอให้ผ่าน